ครับ สวัสดีครับ จากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านวังหูกวาง อำเภอชุมแพครับ จังหวัดขอนแก่นเรานี่เองนะครับ วันนี้นะครับเรามาติดตั้งเป็นชุดสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ สูบน้ำบาดาล เราใช้ปั๊มขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็คือปั๊ม สอง แรงนั่นเองนะครับ เป็นยี่ห้อของ ฮันดูโร นะครับผม ตอนนี้ช่างก็กำลังติดตั้งนะครับ test ตัวปั๊มนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวชุดเบรกเกอร์นะครับ ชุด surge กันฟ้าอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แต่ตอนนี้ชุด surge กันฟ้าทางร้านยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะลืมนะครับ <laughs> แผงโซลาร์เซลล์ที่เราใช้งานนะครับ จะเป็นแผงขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ mono half cell นะครับจำนวน สี่ แผ่นครับ และเนื่องจากว่าบ่อบาดาลของลูกค้านะครับ ผมอยู่กลางไร่อ้อยเลยนะครับ เราก็ได้ทำการนะครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้านะครับ อยู่บนคูสระน้ำนะครับ ใกล้ๆกับกระท่อมของลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำที่ได้กันนะครับ ผมจากที่เราต่อมานะครับจำนวน สิบ ท่อนนะครับ นี่นะครับผมน้ำที่ได้ก็ไหลเต็มท่อ สอง นิ้วเลยนะครับ ตอนนี้นะครับแดดช่วงประมาณบ่ายสามโมงจะเข้าบ่ายสี่โมงแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำที่ได้ก็ยังเต็มท่ออยู่ ถือว่าบริเวณนี้น้ำดีมากๆเลยนะครับ และนี่ก็คือนะครับน้ำนะครับที่ไหลออกจากปากบ่อนะครับ ผมความแรงก็ประมาณหนึ่งศอกเรานี่เองนะครับ นี่นะครับผมท่านใดนะครับสนใจอยากติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านชุมแพโซลาร์เซลล์เบอร์โทรด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับ